นี่นี่นี่บีบให้ทั่วมั่วไว้ก่อนมาใส่เข้าไปอย่างนี้ให้มันทั่วทั่วกันนี่เป็นไงใส่แบบจุกจุกดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล เอาละ ใส่น้ำเปล่าลงไปผสมแบบนี้เอาล่ะครับผมก็อยู่กันที่อินเดียเนี่ยเป็นไงโอ้โหวันนี้ผมจะพามาดูนี่เลยร้านน้ำชาที่แบบโคตรเฟี้ยวโคตรเท่โคตรอันตรายนี่เป็นไง ดูการเรียงแก้วซะก่อน มันมันเท่ตรงไหน ใส่นี่เป็นไงน้ำน้ำเขียวโซดานี่ควงมันนี่นี่เป็นไงเกือบโดนหัว บีบอย่างนี้ให้มั่วๆไว้ก่อน เอาละใส่นี่ผงชานี่โรยแบบนี้นะครับผมนะอ่านี่ไม่เข้าแก้วเลยเว้นโอ้ย ใส่นี่ผงเกลือนี่หน่อยนะครับนี่ให้มันแบบชุ่มฉ่ำกินเข้าไปรอบแล้วรู้สึกแบบละมุนละไมละลายในปากเมื่อลงแก้วตรงไหนเนี่ยเว้นนะลงจะสองแก้วแรก อ่ะบีบมะนาวลงไปแบบนี้ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับบังครับโอ้โหเร็วมากเลยนะครับผมมองแทบไม่เห็นนะครับมันลงแก้วตรงไหน โอ้ย เอาละเมื่อนี่ใส่เข้าไปก่อนเนี่ยเก็บไว้ก่อนนะครับผมนะอ่าไม่มีลูกค้าสั่ง <laughs> ยอกยอกอ่าเรามาเตรียมแก้วต่อไปนะครับผมนะอืมอ่าน้ำนี่ก็เป็นน้ำเออเป็นสีสีหน่อยนะครับอ่านับก่อนนับก่อนเออโอเค จากนั้นก็ควงกระสว่านวางงี้อืมใส่ลงไปนี่บีบน้ำเอาอะไรน้ำลามอะไรอะไรมันรู้เนี่ยใส่ไปก่อนนะครับผมแน่น้ำมนต์ <laughs> น้ำอะไรไม่รู้ใส่บีบใครนี่น้ำเขียวโซดาบีบไป จากนั้นก็ผงนัวเหมือนเดิมครับนี่สูตรเดิมนะครับแก้วใหญ่ขึ้นแค่นั้นเอง นี่เลยจากนั้นก็ผงนี่เกลือนิดหน่อยงาใส่ผงชาเรียบร้อยแล้วใส่เกลือนะครับผมนะให้มันแบบว่าไม่เปรี้ยวมากนะอืมนี่ใส่มะนาวของเราไปไงน้ำอย่างเยอะบีบทีแล้วน้ำพุ่งกระจายกระโชด <laughs> เอาละนี่บีบอย่างนี้อ่าโอเคเดี๋ยวสักครู่นะครับอ่านี่เป็นไง ใส่นี่แก้วละครึ่งลูกไปเลยบอกเลยว่าชุ่มฉ่ำนี่ชุ่มคอบอกเลย เฉาะน้ำแข็งนะนี่เป็นไง อ่าน้ำแข็งน้ำแข็งแบบว่าละเอียดไม่มีไม่เฉาะเอาแล้วกันอย่าโดนมือนะครับบังครับ <laughs> อ่าแล้วละได้ทีเราก็จะใส่แก้วแบบนี้เป็นไง เย็นชุ่มฉ่ำแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนี่เป็นไง อ่าใส่เข้าไปอืม นี่ใส่เข้าไปให้นี่พอประมาณนะครับผมนะมา อ่าโอเคเรียบร้อยอืมแล้วก็จะเอาช้อนคนนี่เป็นไงมากระจายกระจายหมดแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ยบังครับเบาๆก็ได้ครับบังโอ้ยเว้ยแล้วกูจะได้กินตอนนั้น โอ้ย เอาละอ่านี่ ปัง โซดาของเรานี่เป็นไง อัดแก๊สเองเลยปัง เอาเอาละโอ้ยโอ้ยอย่าลืมเขย่าก่อนใส่นะครับผมจะได้มีฟองนิดหน่อยนี่ใส่แบบนี้เลยนี่ไม่ต้องประหยัดนะครับผมมาเปลืองไว้ก่อนนะหกเลอะเทอะไม่เป็นไร เอาละนี่ใส่ทีเดียวแบบนี้ครับผมนะสี่แก้วจกๆอืมนี่ อ่ะเทเข้าไปนี่อืมใส่เข้าไปให้จกๆให้มันล้นๆอย่างนี้นะครับผมนะนี่แดกได้ไม่ได้ช่างมันไม่ได้กินเองอืมเอาละ นี่เตรียมลอดก้อนนี่ใส่เข้าไปอย่างนี้เป็นไงอื มสีสันเนี่ยมันก็น่ารับประทานอยู่เอ้ยโอ้ยบังคับเบาๆครับบังครับมึงกดมึงไงมาแล้วก็เนี่ยไอ้แหวนโอ้ย ช่วงนี้เครียดเครียดมาใส่เข้าไปอย่างงี้ หอมเสิร์ฟบอกเลยนี่เป็นไงสีสันน่ารับประทานมาล่ะอ่าชิมก่อนไอ้เวนขี้แตกแล้วค่อยจ่ายตังค์ ยอกอร่อย